OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับวันนี้รายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาดครับ OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทครับเข้ามาในรายการได้เลยนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์9โมงเช้าช่องสยามธุรกิจแชนแนลครับผมเก่งไกรวิทย์ครับเชิญครับคุณกิ๊กซี่
ค่ะ
มีข้อคิดอะไรมาฝากครับ
วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ วิธีการสร้างแบรนด์ให้ตัวเอง ข้อแรกรู้จักตนเองนำจุดเด่นไปปรับใช้ในการทำงาน พัฒนาจุดด้อยให้เป็นจุดแข็ง วางเป้าหมายในการทำงานให้ชัดเจน ฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น แสดงความจริงใจ คงเส้นคงวาค่ะ และสุดท้ายก็คือการสร้างเครือข่ายให้แข็งแรงในองค์กรค่ะ
ครับการสร้างธุรกิจให้สำคัญเนี่ยนะครับแบรนด์ที่สำคัญนอกจากจะเป็นสินค้าแล้วตัวท่านเองตัวเจ้าของธุรกิจเองนั้นคือแบรนด์ที่สำคัญขององค์กรและธุรกิจของท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเก่งไกรวิทย์คุณกิ๊กซี่ครับ
สวัสดีครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แฟนรายการ OTOPขายดีSME ขายรวยนะฮะผมบุญยฤทธิ์ฉันสุวรรณเป็นผู้จัดการทั่วไป
ครับ
บริษัทแสงชัยแอร์ควอลิตี้นะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องฟอกอากาศ Blueair แต่เพียงผู้เดียวในเมืองไทยครับ
ครับเครื่องฟอกอากาศ Blueair มีจุดเด่นอย่างไร
ครับก็ บริษัทแสงชัยแอร์ควอลิตี้บริษัทเรากำเนิดมาจากการนำเข้า
ครับ
นะครับเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งเรามองว่าขอเกริ่นนิดนึงนะฮะ แรงบันดาลใจในการนำสินค้าตัวนี้เข้ามาจำหน่าย
ครับ
ก็เนื่องจากว่าทาง ประเทศไทยตอนนี้มีปัญหาเรื่องมลพิษเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ประชากรที่เป็นปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะครับ ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เองเนี่ยประเทศในประเทศในฝั่งยุโรปอเมริกาแม้แต่ญี่ปุ่นเขามีความ ให้ความสนใจในเรื่องของคุณภาพอากาศอย่างมาก
ครับ
ในขณะที่บ้านเราค่อยๆ เป็นที่นิยมมากขึ้น เนื่องจากคนห่วงใยสุขภาพมากขึ้น ผมถึงได้นำเข้า คิดจะนำเข้าเครื่องฟอกอากาศมาจำหน่าย ซึ่ง เครื่องฟอกอากาศ Blueair ที่นำเข้ามาแนะนำในวันนี้นะครับเป็นเครื่องฟอกที่มาจากทางสวีเดน
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่ง เป็นเครื่องฟอกที่ทางบริษัทเขามีปรัชญาในการ พัฒนาเครื่องฟอกอากาศโดยต้องการทำเครื่องฟอกอากาศที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ต้องการทำผลิตภัณฑ์ชนิดเดียว เครื่องฟอกอากาศให้ดีที่สุดในโลกนะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ Blueair ได้รับความสำเร็จไปทั่วโลกตอนนี้นะครับ
โอเคครับ
ครับ
ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับกับการทำงานการทำธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับตอนนี้ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานครน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน 2 Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร thaiherbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ชามโตก๋วยจั๊บยวนสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์และสอนสูตร แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า HD คมชัดสูง OP Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งและงานหนังทำมือ แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับติดต่อออกรายการสนับสนุนรายการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักครับ นวัตกรรมที่สร้างสรรค์จากความห่วงใยสู่ที่สุดแห่งเทคโนโลยีการฟอกอากาศจากประเทศสวีเดนนะครับอ่ะ Inspiration แรงบันดาลใจก็ทราบไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยนั้นเป็นเมืองร้อน
ครับ
อากาศเสียมลพิษยิ่งตอนนี้นะครับมีข่าวเรื่องของ บ่อขยะนะฮะที่มีไฟไหม้ก็ยิ่งทำให้อากาศแย่ไปใหญ่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีธุรกิจแนวนี้เกิดขึ้น ทีนี้มาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งนะฮะเครื่องฟอกอากาศ Blueair เนี่ยนะครับมี คุณสมบัติพิเศษยังไงบ้าง
ครับ เครื่องฟอกอากาศตอนนี้นะครับมีผู้นำเข้ามาจัดจำหน่ายทั่วๆไป
ครับ
มากมายนะครับแต่เครื่องฟอกอากาศของ
ครับ
Blueair นี้เขาใช้ปรัชญาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แบบประเทศสแกนดิเนเวียนนะครับก็คือเรียบหรูนะครับ
ครับ
แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงจริงๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการทำ 2-3 ข้อให้ดีที่สุดในโลกนะครับข้อ 1 ก็คือให้ประสิทธิภาพการฟอกเร็วที่สุดในโลกนะครับข้อ
ครับ
2 เงียบที่สุดในโลกนะครับแล้วข้อ 3 ประหยัดพลังงานที่สุดในโลก นะครับแล้วการทำ3อย่างนี้มารวมกันออกมาเป็นดีไซน์ที่สวยงาม อันนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก แต่ว่าทาง Blueair สวีเดนก็ทำสำเร็จ
ครับ
เลยทำให้เขาไปชนะการประกวดเรื่องของการประสิทธิภาพการฟอกทั้งจากอเมริกา หรืออย่างตลาดอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้รับ ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความอนุรักษ์นิยมสูงมาก แต่ก็ให้การยอมรับเครื่องฟอกอากาศ Blueair จากสวีเดน เป็นที่ยอมรับอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น
ครับ
อีกทั้งตัวการดีไซน์ของเขาเองเนี่ยทำให้ฟอกเร็วทำให้สะอาดทำให้เงียบ แล้วทำให้ดีไซน์สวย อันนี้ยิ่งยากไปใหญ่ เขาก็ไปชนะรางวัลการออกแบบทั้งจากอเมริกานะครับ
ครับ
จากทางสวีเดนเอง หรือแม้กระทั่งรางวัลการออกแบบจากทางญี่ปุ่น นะครับ เรามองเห็นถึงคุณภาพของสินค้านะครับ ระดับโลกผมถึงได้นำเข้าสินค้าตัวนี้เข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทย
ครับ
เพื่อให้ผู้บริโภคเมืองไทยได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงอย่างนี้นะครับ
ครับเมื่อกี้นี้ประเด็นก็คือในเรื่องของ body นะครับรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยเมื่อวางแล้วสามารถเข้ากับ
ครับ
อาคารสถานที่บ้านเรือนได้ง่ายเพราะว่าเขาเรียบหรู
ครับ
นะครับดูสะอาดตานะครับนะฮะ แล้วก็เชิญฮะ
แนวทางการออกแบบนะของสินค้าสแกนดิเนเวียนนะครับเขาจะไม่ใส่ฟังก์ชันอะไรที่ไม่จำเป็นเข้าไป
ครับ ครับ
เครื่องฟอกอากาศกลางคืนเราเปิดนะครับ ตอนเช้าเราปิดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นฟังก์ชันการงานเขาคือเมื่อเปิด ถ้าฝุ่นมากมันจะแรงเอง
ครับ
ถ้าฝุ่นน้อยมันจะค่อยเอง เช้ามาเราก็ปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องฟอกอากาศ
อืม
ปัจจัยของมันก็คือว่าทำยังไงให้ฟอกให้เร็วที่สุด
ครับ
แก้ปัญหาภูมิแพ้ให้มากที่สุด แล้วเครื่องฟอกอากาศเองเนี่ยเป็นสิ่งของที่มักจะให้คนที่เรารัก นะครับอย่างคุณเก่งไกรวิทย์อาจจะซื้อให้กับลูกหรือหลานนะครับหรือทางคุณกิ๊กซี่อาจจะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ซื้อให้กับทางคุณแม่
ค่ะ
อืม
ที่นอนไม่สบายมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้
ครับ
นั้น เรื่องของราคาเป็นปัจจัยรอง
ครับ
เรื่องของประสิทธิภาพ ต้องมาก่อนนะครับแต่ว่าเราเนื่องจากเรานำเข้ามาเองโดยตรงนะครับเพราะนั้นในเรื่องของราคาก็ไม่ได้สูงอย่างที่คิด
ครับ ครับ
มีหลายขนาดตั้งแต่หมื่นกว่าบาทจนถึง
เริ่มต้นที่
30,000 กว่าบาทขึ้นกับขนาดไซส์ห้อง
ครับ
ซึ่งทางผู้ชมแฟนรายการนะฮะสามารถที่เข้าไปดู ได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือเข้าไปสอบถามข้อมูลจากพนักงานขายของเราที่ประจำอยู่ที่เซ็นทรัลหรือ Power Buy สาขาหลักๆได้
อืม
นะครับแล้วถ้าบอกว่ามาจากแฟนรายการนะครับ
ครับ
ได้ส่วนลดพิเศษนะครับ
ขอบคุณครับ วันนี้เทปนี้นะฮะเราว่ากันด้วยเรื่องของ inspiration ก็คือวันนี้ความห่วงใยการตื่นตัวของคนทำธุรกิจนะครับมองเห็นเรื่องของปัญหานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศเนี่ยนะครับเครื่องฟอกอากาศเข้ามาตอบโจทย์ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดึงเครื่องฟอกอากาศมาเนี่ยนะครับมองถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับสำหรับที่บริษัทนี้เนี่ยเขานำเทคโนโลยีจากสวีเดนเนี่ยนะครับเข้ามาเพราะว่านะครับเขาเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับในมาตรฐานยุโรปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายนะครับวันนี้ก็เน้นย้ำไปแล้วในเรื่องของจุดจำหน่ายนะครับเครื่องฟอกอากาศ
ครับ
Blueair วันนี้ความสำเร็จอยู่ในระดับไหนครับ
ก็วันนี้เองเรามียอดขายนะครับ
ครับ
เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับในเซ็นทรัล Power Buy
ครับ
แล้ว สิ่งที่เราเน้นย้ำนอกเหนือจากการนำเข้าซึ่งตรงนี้ผมอยากจะแชร์กับแฟนรายการถ้าอยากจะทำธุรกิจนะเราต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพก่อน
ครับ โอเค
นะครับ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล
ครับ
ถ้าเราทำสองอย่างนี้ได้นะครับธุรกิจเราก็จะยั่งยืน
ครับ
แล้วอีกเรื่องสุดท้ายก็คือว่าที่ผมเน้นย้ำก็คือเรื่องสวิตหลังการขาย
อืม
ลูกค้าของเราทุกท่าน
ครับ
ทุกๆ6เดือนเราก็จะส่งนะครับมอเตอร์ไซค์
ครับ อืม
นะครับทีมงานไป
ครับ
แนะนำทำความสะอาดให้ถึงบ้าน
เดี๋ยวครับวันนี้เราคุยกันตรงนี้ผมอยากจะต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับกลยุทธ์ความสำเร็จแล้วก็การ
ครับ ครับ ครับ
service การบริการของทาง Blueair เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับวันนี้ให้ทางคุณบุญยฤทธิ์ฉันสุวรรณต่อยอดธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษก่อนครับ
ครับก็ทาง
ชมภาพไปด้วยครับเชิญฮะ
ครับ
แนะนำเป็นภาษาอังกฤษได้เลยครับ
ครับ My name is Bunyarit นะครับ I'm the General Manager of Saengchai Air Quality นะครับ Authorized Distributor of Blueair Air Purifier in Thailand. We are distributing through top modern trade like Central and Power Buy.
ครับ
The foreigners who are living in Thailand and want to have some more information, you can contact our promoter at Central or Power Buy Department Store.
ครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักพูดคุยกันในตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณบุญยฤทธิ์ฉันสุวรรณจากเครื่องฟอกอากาศ
Thank you. ครับ
Blueair นะครับติดตามตอนหน้าสำหรับเรื่องของ Blueair นะครับเราจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์และก็การบริการที่ทำให้ลูกค้าประทับใจขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
OTOPขายดี SME ขายรวยครับ